สวัสดีครับ ชื่อโย ชื่อจริงชื่อนารา ตรีสัตย์เป็นคนจังหวัดกระบี่ และด้วยรู้จักคุณหมอมาประมาณ 20 ปีแล้ว คุณหมอเราเนี่ย คุณหมอกระแสชนะวงศ์เลยนะครับ เดิมเนี่ยท่านก็มีภารกิจเยอะแยะและเป็นคนเก่ง และก็มีคนนำหน้าถือตามาก และก็มีคน ให้เกียรติท่านมาก เพราะว่าท่านเป็นทั้งหมอแม็กไซไซและก็ เหมือนเป็นหมอที่เขาเรียกว่า ช่วยคนเยอะนะครับ ที่ผ่านมาที่ผมชอบและก็เห็นท่านดันมาตลอดนี่ก็คือ ด้านความขยันของท่านนะครับ เพราะความขยันของท่านเนี่ยถ้าที่ผมรู้จักมา 20 ปีเนี่ยท่านไม่เคยติ ท่านไม่เคย นั่นเลยนะว่าจะใช้มากันเท่าที่รู้มาแต่ที่ฟังคนเล่ากันมาว่าท่านขยันมาตั้งแต่เด็กแล้ว และเป็นนักกิจกรรมมาตั้งแต่เด็กแล้ว เรียนรู้ด้วยตัวเองมาตลอด แล้วก็ใครใช้อะไรก็วิ่งวิ่งวิ่งทำด้วยความขยันมาตลอดไอ้เรื่องความขยันในตรงนี้ ถือว่าเท่าที่เรารู้จักกันมาเนี่ยนะ เป็นคนที่ไม่คลางแคลงใจว่าใครจะใช้อะไรว่า ถ้าพูดง่ายๆตามภาษาพวกเราก็คือชอบรับใช้ คนหมอจะเป็นลักษณะบุคลิกต้องรับใช้จริงๆ การรับใช้มาไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เด็กจนลักษณะถึงเป็นผู้หลักผู้ใหญ่จนเป็น ผู้อาวุโสถึงจะขั้นสูงสุดแล้ว จะอายุตอนนี้ก็ 88 แล้ว ท่านก็ยังมีนิสัยติดมาคือความขยันของท่าน นะครับ ขยันจริงๆ และทำได้ โดยที่ว่าเป็นแบบอย่างให้กับคนได้ตลอดนะ เพราะว่าท่านไม่ใช่ว่าทำนู่นทำนี่แล้วพอเราทำให้คนรุ่นหลังได้เห็นท่านนี่นะแกทำทำทำคนอื่นเขาเห็นท่านทำ โอ้ได้เป็นแบบอย่างอย่างนี้ เราก็ทำให้ท่านเนี่ยทำให้คนทุกๆคนนี่เอาแบบอย่างได้ทุกครั้ง ผมก็ได้เรียนรู้กับท่านตลอดความขยัน ที่บางครั้งแม้กระทั่ง <laughs> คนขับรถของท่านเนี่ยหลายครั้งที่เคยพูดนะโอ้หมอเนี่ยไปบางครั้งเนี่ยนะ ตังก็ไม่เคยได้นะแต่ว่าท่านก็ไม่เคยคิดอะไรขอเขาเชิญก็ไป แต่อันนี้ก็เรียกว่าถ้ามองภาพความรับผิดชอบและความขยันตรงนี้ ทำให้คน ซาบซึ้งแล้วก็ดีใจแล้วก็ทำตามได้ตลอดเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นแบบอย่างที่สุดยอด ในการทำงานจริงๆอันนี้ต้องขอขอบคุณที่ท่านเป็นแบบอย่างให้ คนรุ่นหลังเนี่ยได้ทำตามตลอดนะครับและเรื่องต่อมาก็คือความประหยัดของท่าน เราก็เรียนรู้เรื่องประหยัด ทำไมแกถึงประหยัดโน่นประหยัดบางคนเขาพูดโอ้คุณหมอขี้เหนียวไม่ใช่หรอกครับ เรื่องบางเรื่องประหยัดความประหยัดของท่านคือ บางเวลา ประหยัดได้หลายอย่างก็คือประหยัดทั้งเวลาประหยัดทั้งเงินทำอะไรได้ก็แล้วแต่ ประหยัดเงินมันก็ใช้แบบมีคุณค่านะครับของท่านนะครับแต่บางครั้งการประหยัดเวลา จากเวลาสัก 2-3 วันเนี่ยเรากระชับยังไงให้เหลือแค่วันเดียวหรือ2 ชั่วโมงหรือกระชับได้เร็วที่สุดอันนี้ก็คุณหมอมีความคิดที่แตกต่างกับคนอื่น และกระชับได้มากเร็วที่สุดเพราะว่าหนึ่ง การที่ทำให้คนส่วนรวมใช่ไหมครับมันก็จะ ยากนำคือคิดยากแต่ว่าท่านนี่นะจะทำได้ตลอดแล้วก็ความประหยัดอันนี้ก็คือทำให้คนเห็นว่าโอ้แกกระชับมาอย่างนี้แกทำอย่างนี้ อันนี้ก็คือ ถ้าเรามองภาพหลายๆอย่าง ท่านประหยัดถือว่าดี ทำให้คนนี้ได้คิดตามว่าท่านประหยัดของท่านเนี่ยก็คือไม่ใช่ว่าโอ้ขี้เหนียวจนไม่ใช่นะไม่ใช่จะพูดอย่างนั้นแต่ว่าประหยัดของท่านก็คือให้คนอะไรก็ได้ถ้าพูดกันภาษาเราก็คือให้ รู้จักใช้เงิน ใช่รู้จักใช้เงินนี่เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมครับแต่ว่า ถึงเวลาจำเป็นต้องใช้ท่านก็ใช้แต่ว่าอย่างนี้เป็นเรื่องที่ ทำให้คนเนี่ยมองภาพว่าความของแกเนี่ยทำได้ตลอดเวลาแล้วก็อย่างประหยัดเรื่องเวลานี่ก็สำคัญเพราะคุณหมอมองว่าแกเป็นนักกิจกรรม มาตั้งแต่สมัยเด็กๆรุ่นที่ผมเคยได้ยินคำว่าแม้กระทั่งคุณรุ่นหมอประเสริฐประสาททองโอสถแล้วก็กระทั่ง หมอพงศักดิ์วิทยากรนี่แหละครับ ยุคนั้นท่านเรียนที่น่าจะเป็น มหิดลหรือไงผมไม่รู้นะครับเท่าที่ทราบ จบมาแล้วท่านยังนั่งเขาแจกปริญญาแต่ท่านยังทำกิจกรรมให้เขาอะ นี่ก็คือเวลาที่ท่าน ยอมทุ่มเทและเสียสละกับคนส่วนหมู่มากก่อน ส่วนคน ของท่านไม่เป็นไร รับทีหลังได้อันนี้ถ้าพูดกันง่ายๆเนี่ยแกยอมเสียสละทั้งเวลาและจิตกายและจิตใจเพื่อคนอื่นให้มากที่สุดแต่ของแกทำไปทำมาท่านก็ได้รับอยู่ดีแต่ว่าไม่เป็นไรท่านบอกว่าเขาสำเร็จไปแล้วแต่ท่านมาสำเร็จทีหลังแต่ก็ด้วยกันนั่นแหละแต่ว่าอันนี้ก็เรียกว่า เรื่องการเวลานะครับ กระชับให้มากที่สุดนะครับท่านชอบส่วนข้ออีกข้อนึงก็คือด้านการศึกษา คุณหมอจะเป็นคนที่แปลกไม่เหมือนคนอื่น เดินทางตลอด ตั้งแต่ชีวิตของท่านนี่นะที่ทราบข่าวมันก็ชอบเดินทางเดินทางเดินทางการเดินทางนี่ก็ดี ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆนี่พบคนใหม่ๆแกยังเคยเล่าให้ผมฟังว่าการที่เรียนรู้ตลอดเวลามันไม่ใช่มีอะไรยากเราไปกินข้าวกับคนใดคนหนึ่งวันใดวันหนึ่ง พบคนหนึ่งเราก็ได้เรียนรู้คนหนึ่งได้ประสบการณ์จากคนคนหนึ่ง อันนี้ถ้าเรามองภาพ มันได้ความรู้เหมือนกันนะ ได้เรียนรู้ทุกวันทุกวันแล้วท่านชอบเดินทางมากและท่านชอบไปกินข้าวกับคนประจำประจำอันนี้ก็เรียกว่าเรียนรู้ศึกษา มาตลอดเวลาไม่จำเป็นต้องไปเรียนปริญญาหรือว่าเรียนในห้องเรียนก็เรียนรู้จากคนนี่แหละประสบการณ์พวกนี้นี่นะโอ้เยี่ยมมากและสุดยอดเพราะว่า เอาพวกนี้มา apply กับงานกับการแล้วก็ทำให้เป็นตัวอย่างใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่า หาความรู้เพิ่มเติมตลอดเวลา ผมชอบนะเรื่องนี้นะโดยเฉพาะส่วนตัวผมเวียตามท่านไปเนี่ยนะ ท่านจะหาความรู้ตลอดเวลาครับแกพูดคุณหมอบอกว่าต้องหาความรู้แบบนี้นะครับเพราะว่าหนึ่ง เราไปต่างประเทศแล้วก็เห็นแบบหนึ่งเราก็ได้ความรู้มาเล่าให้คนฟังอยู่ไป หาไปต่างจังหวัดนี่ไปประเทศที่เขามีลำบากนี่ก็เรียนแรกมา เล่าสู่กันฟังอันนี้ก็คือ เปรียบเสมือนกับเราศึกษาไปโดยอัตโนมัติใช่ไหมครับการศึกษาพวกนี้เนี่ย โอ้ มันเป็นอะไรที่เพิ่มพูนมาตลอดและคุณหมอทำได้ดีมากตรงนี้เป็นสรุปแล้วหลายๆอย่างที่คุณหมอทำเนี่ยนะ มันเป็นแบบอย่างต่อคนรุ่นหลังได้แทบจะทุกอย่างเพราะว่าหนึ่ง ท่านไม่ใช่แต่พูดนะท่านทำไง พอท่านทำเนี่ย อันนี้มันเป็นเรื่องที่ ว่าซับซ้อนไหมผมว่าไม่ซับซ้อนแต่ท่านทำให้คนเห็นและท่านก็จะมีวิธีพูดให้คนรับรู้แต่ว่าคนเข้าใจได้ก็อย่างผมเนี่ยจะเข้าใจท่านมากเพราะเนี่ยเจอกับท่านบ่อย ผมเจอกับท่านมีผู้หลักผู้ใหญ่บอกคุณโชคดี ได้อยู่กับท่านท่านจะมีอะไรพูดแทรกมาให้เราเนี่ยคิดและทำตามตลอดเวลานี่ก็คือ เหมือน เราได้ศึกษาเพิ่มเติมจากความรู้ของท่านท่านเอามาเผยแพร่อย่างเนี้ยอันนี้ก็ถือว่า ขอบคุณ ท่านเสียสละเวลาตรงนั้นเพื่อจะเอาความรู้วิชาความรู้ตรงนี้มาสอนกับพวกเราก็คือ ความรู้ของท่านเยอะมาก ออกมาจากหัวสมองท่านนี้พูดแบบงงๆอ่ะแกพูดออกเชิงตลกแต่ยิงแต่แกสอดแทรกด้วย ความรู้ที่คนทำตามได้นะครับอันนี้ก็คือผมชอบในเรื่องลักษณะที่ท่านมีก็เรียกว่า ความพิเศษส่วนตัวในเรื่องพวกนี้นะเข้า กับคนแล้วก็เนี่ยการศึกษาตลอดเวลานี้เราก็มองว่าหลายๆอย่าง ทำให้คนเนี่ยทำตามได้ดีนะครับ เวลาท่าน การเข้ากับคนอื่นได้ดีเนี่ย คุณหมอมีพิเศษเรื่องที่สุดเลยนะยิ้มตลอดเวลากับเข้าไปหาคนอื่นเนี่ยเข้ากับคนอื่นได้เนี่ยทุกระดับชั้น จะเป็นพรานโรง จะเป็นหัวหน้าชั้นจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อันนี้ก็คือภาพของท่านเนี่ยนะเข้ากับคนได้สุดยอดมาก เพราะว่าท่าน เข้ากับคนได้สุดยอดคือหมายความว่าคนเราเนี่ย เหมือนเราเป็นพนักงานชั้นผู้น้อยเนี่ยอยู่ๆท่านก็บอกอ้าวสวัสดีน้อง อันยามไม่ได้เป็นรปภ.ก็นี่ก็เรียกว่าเข้ากับคนได้ ดีแล้วคนพอคุณหมอมีเมตตาต่อคนและเข้ากับคนได้ มีมนุษยสัมพันธ์ที่สุดยอดเลยนะ คนที่เป็นผู้น้อยชื่นใจ พี่และผู้หลักผู้ใหญ่ มาทักทายมาพูดคุยด้วยโอ้โหอย่างนี้นะ ทำงานเต็มที่เลย เพราะว่าหนึ่งท่านเมตตาท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยอยู่ในรั้วโรงเรียนเนี่ย เขาบอกว่า แม้กระทั่ง มนุษยสัมพันธ์ข้อนี้นะ ผมว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องทำตาม และเห็นแกมาตลอดผมนี่รู้จักท่านมา20 ปีก็เห็นในเรื่องพวกนี้ แล้วทำไมไปถึงไหนนี่นะมีแต่คนต้อนรับ มีแต่คนต้อนรับท่านมีแต่บอกโอ้คุณหมอสวัสดีครับสวัสดีครับคุณหมอไม่เจอท่านมานานแล้วครับนี่คือแล้วแกก็ยิ้ม แล้วก็แกก็ยิ้มแล้วก็หัวเราะแห่แต่ว่ามนุษยสัมพันธ์ของท่านนี่นะ บอกแล้วนี่เรื่องเข้าคนนี่นะ เข้าคนก็เก่งให้ความรู้คนก็เก่งด้านมนุษยสัมพันธ์กับคนก็เก่งเพราะว่าท่านมีจิตวิทยาที่สูงเพราะว่าท่านพบคนมาเยอะแต่ท่านก็พยายามนี่แหละทำให้คนเห็นทำให้เขาเรียนรู้แล้วก็ทำตามในความมนุษยสัมพันธ์ตรงเนี้ย กับคนอื่นได้ดีเนี่ยอันนี้เราก็ต้องมองภาพว่า ทุกสิ่งทุกอย่างคุณหมอมองภาพตรงนี้ได้ ถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มาเนี่ยแกก็มีวิธีพูดของท่านนะท่านก็เป็นบุคลิกของแกที่พูดยากนะเราก็พูดว่าทำไมคนเขา มาเจอท่านแล้วก็กลับไปนี่จะประทับใจแต่ทุกคนเลยถ้าที่มองภาพนะ อันนี้มนุษยสัมพันธ์นี่ลึกๆนี่มันก็เดี๋ยวถ้าเรียกพูดก็เหมือนพรสวรรค์ของท่านนั่นแหละการพรสวรรค์ของท่านนี่ เบื้องต้นนี่ยิ้มไปก่อน ยิ้มแล้วก็ให้ความเมตตาต่อทุกคนตรงนี้เนี่ยอันนี้ถือว่าเข้ากับคนอื่นเนี่ยผมชอบ หรือเราไปกับท่านแล้วก็สบายไม่เกรงเพราะท่านนี่เป็นผู้ใหญ่ก็จริงอยู่แต่ว่าเมตตาเมตตาเมตตาแล้วก็สร้างมนุษยสัมพันธ์ต่อคน ก็ทักทุกคน จะยากดีมีจนเศรษฐีร้อยล้านพันล้านหมื่นไม่รู้แต่ท่านเป็นธรรมชาตินะ มนุษยสัมพันธ์ของท่านเนี่ยเป็นที่ว่า จับมารวมกันแล้วนี่แต่ว่าถ้าทุกคนได้เดินตามและทำตามท่านนี่นะ ก็ได้สักไม่ต้องส่วนครึ่งหนึ่งของท่านเนี่ยเราก็สบายแล้วเพราะว่าหนึ่ง คนเราบางคนไม่บางคนเขาพูดยากก็ไม่ทักคนอะ <laughs> ทำยังไงไม่เอาคนก็ไม่เอาฉันก็อยู่ของฉันก็อยู่แต่หมอไม่ได้ พูดถึงมีอยู่ครั้งหนึ่ง คุณหมอเคยเป็น ประธานมูลนิธิรักไทยเราพูดง่ายๆว่า เดินไปหาสมุทรปราการที่จังหวัดสมุทรปราการ คนเป็นผู้ใหญ่บ้าน ได้ยินแต่ชื่อท่าน รู้ว่าคุณหมอมานะ ผู้ใหญ่หมอนชื่อผู้ใหญ่หมอนนะ วิ่งเข้าไปบอกลูกน้องให้ ไม่น่าเชื่อวันนี้คุณหมอกระแสมาที่นี่เนี่ยอย่างนี้เรื่องมนุษยสัมพันธ์ท่านก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรตามสบายตามสบายโอ้วันนั้นพวกเราโชคดีนะผู้ใหญ่หมอนจัดอาหารให้กินอย่างดีเลยแล้วคุณหมอก็ยังขอบคุณขอบอกขอบใจ เนี่ยก็เรียกว่าอย่างนี้ก็ถือว่ามนุษยสัมพันธ์ที่สุดยอดถ้าคุณหมอไม่มีตัวนี้เกาะตรงนี้นะเขามาก็เฉยๆ คุณเป็นใครแต่โอ้โหนี่ วิ่งอย่าสุดฤทธิ์อะวันนั้นอะพูดถึงนี่10 ปีที่แล้วนะอันนี้ก็คือผมว่าที่หมอเมตตาคนให้แล้วก็เข้ากับคนอื่นได้ดีมาตลอดเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าคุณหมอ ทำให้คนรุ่นหลังเอาเป็นแบบอย่างได้ดีมากๆนะครับผมคิดว่าลักษณะอย่างนี้เป็น บุคลิกของท่านส่วนตัวเลยนะเข้ากับคนอื่นได้ดีเข้ากับ เป็นต่อทุกอย่างอ่ะใช่ไหมงานการก็ทุกอย่าง และหลอมรวมได้ทุกอย่างถ้าเป็นคุณหมอไปนะผมเชื่อได้ว่านี่ก็คือทำให้คุณหมอและคนติดตามไปเนี่ยได้มนุษยสัมพันธ์ตามเลยและคิดตามท่านไปด้วยแล้วก็ค่อยๆเอามาปรับทำงานกับตัวเองทุกๆคนนะผมเชื่อได้ว่าที่เราเห็นมา20 ปีกับท่านนี่นะ แล้วก็เห็นณการทำงานที่ผ่านมาณปัจจุบันนี้ด้วยนะ ไปที่ไหนคุณหมอไปที่ไหนก็จะเป็นอย่างนี้มาตลอด แม้ล่าสุดแถมให้อีกนิดหนึ่ง ท่านได้โปรดเกล้าไปที่จังหวัดนครพนม มหาวิทยาลัยนครพนมล่าสุด ท่านไปไม่กี่เที่ยวนะครับ คนก็กล่าวขานกันมากเลยว่าไม่เคยเจอคนรักสัตว์อย่างนี้ เมตตากับคนที่นั่นก็ไปให้กำลังใจกับทุกๆคนอ่ะอันนี้ก็ถือว่า มนุษยสัมพันธ์แหละ แค่ 3-4 เที่ยว ไปแค่นี้นะจากเคยร้อนๆไปเนี่ยนะ <laughs> มันเย็นเลยนะ เริ่มเย็นเลยนะเพราะว่าคุณหมอเนี่ยนี่ก็เรียกว่า มีหลายๆคนในนู้นเขาบอกกลัวจะรับสถานการณ์ไม่ได้แต่คุณหมอบอกว่าเรื่องนี้เราไม่ได้ไปทำที่ว่าไปเอาอะไรก็ได้ไปเอาเขาอะก็ได้ ไปทำลายเขาก็ไม่ใช่ก็คือช่วยกันให้สถาบันตรงนั้นเนี่ยกลับกลายมาจากที่แบบ ตกต่ำที่สุดแล้วคุณหมอก็กอบกู้ด้วยพลังจิตพลังกายของท่านที่ความอันนี้ก็พูดถึงมาแถมนี้ก็คือความซื่อสัตย์ใช่ไหมความซื่อสัตย์และก็ความ จริงๆจังๆต่อการทำงานเนี่ยคนเขามองออกพอคนก็มองภาพลักษณ์ตรงนี้ ส่วนของจังหวัดนครพนมที่แกท่านจะไปเป็นนายกสภาตรงนี้ผมว่าไม่เกิน 2-3 ปีจังที่ตรงนี้ก็จะกลับกลายเป็น ดีมากในจังหวัดของอะไรก็มหาวิทยาลัยก็จะกลับกู้ขึ้นมาได้ด้วยความดีของคุณหมอและก็ความเป็นกันเองและก็มนุษยสัมพันธ์ของท่านนี่แหละครับนะครับ การที่คุณหมอว่าเป็นภาวะผู้นำที่ท่านสอนคนโน้นคนนี้แล้วก็ให้คนปฏิบัติตามมาตลอดเนี่ยนะ ท่านไม่ใช่แค่การภาวะเป็นภาวะผู้นำของท่านเนี่ยไม่ใช่ท่านแต่พูดนะครับ ท่านไม่ใช่พูดเฉยๆแล้วท่านไม่ได้ท่านทำนะครับ ท่านทำก่อนนะครับทำก่อนทำจริงทำเรียนรู้แล้วเรียนรู้อีกจึงจะมาพูดและสอนก็ ให้คนเขารับทราบและคนทำตามได้หมายความว่า ภาวะผู้นำของคุณหมอกระแสเนี่ยนะ โดดเด่นหลายด้าน การที่อยู่ๆจะไปพูดว่าให้คนเขาเชื่อให้คนเขาทำตามนี่นะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ ต้องทำให้กระจ่างก่อนให้คนยอมรับก่อนจึงจะไปพูดว่าให้คนอื่นทำตามได้อันนี้ก็คือภาวะผู้นำของคุณหมอกระแสเนี่ยก็คือทุกคนยอมรับได้จากคำพูดของคนหลายๆด้านด้วยว่าถ้าคุณหมอกระแสเนี่ย เชื่อถือได้ นี่ก็พอเชื่อถือได้คนเราก็ทำตามได้แต่ว่า หลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นภาวะผู้นำของคุณหมอกระแสเนี่ยก็คือ เรื่อง เคยเจออยู่เรื่องหนึ่งก็คือท่านเป็นรัฐมนตรี ใหม่ๆเลย ท่านมาแต่เช้า ท่านมาแต่เช้า ปลัดกระทรวงมาตกใจท่านรัฐมนตรีมาแล้วเหรอครับอันนี้ก็คือเป็นภาวะผู้นำอย่างหนึ่ง ที่องค์กรอย่างใดอย่างหนึ่งสมควรทำตาม เพราะว่าแล้วก็พอมาถึงก็ ถ่อมเนื้อถ่อมตัว ก็ผมวันนี้ผมมาฝากเนื้อฝากตัวนะมาทำงานกับร่วมกับท่านนะครับเพราะท่านอยู่ก่อนผมแค่เป็นรัฐมนตรีมาก็อาศัยท่านแล้วก็ศึกษางานกับท่านก็จะพูดเป็นโอกาสแล้วอย่างนี้ คนในองค์กรใหญ่ๆอย่างนี้ท่านรัฐมนตรีมาอย่างนี้ เฮ้ย มันเป็นเรื่องที่อย่างนี้เขาเรียกว่าทำให้คนเนี่ย ภาวะผู้นำอย่างนี้เนี่ยคนกลับกลายเป็นเกรงอกเกรงใจและทำตามได้ดีมากเลย แล้วก็ ส่วนตรงนั้นก็ไม่ว่า ท่านยังพูดคำพูดที่ผมจำไม่เคยลืม เราควรจะทำตามไหมครับท่านเคยพูดกับผมว่าถ้าในองค์กร ของรัฐบาลเนี่ย ขอเวลาคนละ1 ชั่วโมง ผมก็พูดเอ๊ะทำไมคนละ1 ชั่วโมง ถ้า1 ชั่วโมงมาถึงงานก่อนชั่วโมงมีแสนคนได้แสนชั่วโมงแล้วงานจะออกมาเท่าไหร่เพิ่มเติมได้อย่างมากมหาศาลเลยอันนี้ก็ทำตามได้แล้วก่อนกลับก็เพิ่มอีกได้1 ชั่วโมงมันจะเป็นอะไรไปแต่คุณหมอทำนะ คุณหมอทำให้เขาเห็นนะเรื่องนี้ อันนี้ซึ่งนี่นะคนลักษณะของคุณหมอว่าเป็นภาวะผู้นำตรงนี้ทำให้เขาเห็นจึงเขาจึงทำตามใช่ไหมครับ และข้อที่สองข้ออีกข้อหนึ่งที่ผมรู้จาก คำพูดว่าทำไม CPO เชิญท่าน มาเป็น นายกสภาให้กับ CPO อันนี้ก็เป็นภาวะผู้นำอย่างหนึ่งที่เขาเห็นแล้วเขาต้องมาตามท่าน ถ้าไม่นั้นเขาว่า ถ้าพูดง่ายๆก็ถ้าเป็นระดับอย่างนั้นอ่ะ เขาต้องมี คุมใหญ่อ่ะคุมงานใหญ่มาทีก็มีวิธีของเขาอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าอย่างไรอย่างหนึ่งแต่ว่าคุณหมอบอกว่า อย่างนี้ไม่ต้อง อันนี้ก็เรียกความซื่อสัตย์แล้วแหละ ไม่ต้องเรื่องเงินเรื่องทองนี้ไม่ต้องเอาแต่งานล้วนๆนี่นะไม่ผมเลยทุกอย่างผมก็เซ็นตามปกติ หลังจากนั้นพอคุณหมอหลุดจาก รัฐมนตรีไปแล้ว เขาก็เล็งเห็นถึงความดีและภาวะผู้นำของคุณหมอเนี่ยเขาก็เชิญคุณหมอมาเป็น นายกสภาให้กับ ปัญญาภิวัฒน์ ถึง8 ปี แล้วมาต่ออีก4 ปีเนี่ยเพิ่งมาต่อช่วงเมื่อ2-3 เดือนที่ผ่านมาอีก4 ปี เนี่ยถ้าคนไม่มีภาวะผู้นำตรงนี้เขาเรียกว่าอันนี้ ซึ่งบางคนเขาก็ไม่รู้หรอกเรื่องนี้ว่าทำไมเขาเชิญท่าน หมายความว่าแบรนด์ ของท่านเนี่ย ตรงไปตรงมาแล้วก็ชัดเจนเรื่องความซื่อสัตย์นี้แล้วก็เป็นภาวะผู้นำแล้วก็คนทำตามได้ดีอันนี้ก็คือเรื่องบางเรื่องเราได้เห็นนี่ของจริง ของจริงได้เห็นกับตา ถ้าท่านทำอย่างนี้ภาวะผู้นำอย่างนี้โดดเด่นขึ้นมาอย่างนี้ไม่ใช่เฉพาะบ้านเราต่างชาติที่เราคนได้ยินได้ฟังเนี่ยที่ท่านไปพบแม้กระทั่งอาเซียน10ประเทศเนี่ยครับ โอ้โหเขาศรัทธาคุณหมอมากนะไปพูดที่ไหนพอพูดถึงท่านเนี่ย คนจะมองว่าโอ้หมอกระแสนี่ชนะวงศ์นี่นะ เป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจและเป็นภาวะผู้นำและเป็นคนดีตรงนี้ก็ขึ้นไปเป็นภาวะผู้นำที่เด่นชัดเหมือนกันนะครับเพราะว่าคนเขายอมรับนี่ ถ้าระดับนานาชาติยอมรับประเทศไทยเรายังยอมรับนานาชาติยอมรับ แล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านเนี่ยผมมองไม่รู้ถ้าผมพูดกันเล่นๆนะ แค่รัฐบาลเนี่ยคนในองค์กรของรัฐบาลเนี่ย เชิญท่าน ไปแปะไว้ตรงไหนเนี่ยรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศรัฐมนตรีต่างประเทศหรือรองนายกเนี่ย นี่คือแบรนด์ทำให้เครดิตของที่เขาพูดกันตอนนี้โกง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 นี่แหละแบรนด์ขึ้นจะขึ้นมาเลยแหละ อย่างน้อยผมเชื่อว่าสิ่งพวกเหล่านี้เนี่ย คนไทยแม้กระทั่งคนไทยและมหาเศรษฐีทั้งหมดเขาต้องการคนอย่างนี้ ที่จะมาเป็นผู้นำ จริงๆจังๆแต่ พูดยากคนสมัยนี้มันก็จะคิดต่างกันแต่ว่า ท่านบอกว่าผมเคยเปรยแต่ท่านเอาไหมถ้าทำให้ท่านทำให้เพื่อประเทศชาติดีเพราะว่าถ้าทำให้เพื่อประเทศชาติท่านโอเค อย่างนี้ก็เป็นภาวะผู้นำที่อย่างที่แท้จริง อันนี้ก็ผมก็มองภาพว่า เวลาท่านทำอะไรนี่ท่านไม่เคยคิดถึงตัวท่านเองก่อน ท่านจะมองภาพ ใหญ่ ทำเพื่อชาติบ้านเมืองทำให้กับลูกหลาน มีอยู่คำพูดที่คำพูดว่าเฮโยผมมีเวลาน้อยแล้วนะครับ ผมต้องทำ2 เท่าถึง3 เท่า เพื่อจะทิ้งไว้ให้กับคนรุ่นหลังให้ได้ อันนี้ก็เรียกว่าลักษณะของคนอายุ 88 เนี่ยยังคิดอย่างเนี้ย ใช่ไหมแล้วก็แกบอกว่ารางวัลที่ท่านได้นี่เยอะแยะไปหมด แต่ท่านได้ที่รางวัลเนี่ยนักมวยแกบอกนักมวยได้แล้วก็เป็นแชมป์ได้ที่หนึ่งก็จบกันไปแต่ท่านได้รางวัลที่สำคัญจากภาวะผู้นำของท่านแล้วเนี่ย ท่านบอกถ้าได้แค่นี้ท่านไม่ได้ทำท่านไม่ได้หยุดแค่นี้นะ ไอ้นี่เป็นชั่วจูนแล้วก็ต้องมองต่อนะท่านต้องทำต่อให้ได้ double ไปกว่านี้อีกนะ ยิ่งต้องทำมากกว่านี้นะเวลาท่านได้มาแล้วเนี่ยนะอันนี้ก็ถือว่า ไม่ใช่หยุดนิ่งยิ่งได้รางวัลยิ่งต้องทำให้ท่านทำมากกว่านั้น อันนี้ก็ผมขอว่าถ้าที่ประสบการณ์ที่เห็นท่านก็เป็นคนอย่างคิดอย่างเนี้ย ไม่โอ้เอที่ลังเลที่จะทำเพื่อประเทศชาติและก็คนรอบข้างแล้วก็คนที่อะไรก็รากหญ้าจริงๆแล้วท่านอยากจะทำเยอะกว่านี้แต่คนเรานะชีวิตคนเราก็มีกรอบจำกัด เพราะและด้วยอย่างราชการบ้านเราก็ <laughs> มันก็ไม่เหมือน เขาว่า one stop service มันทำยากอะ ทำยากแต่คุณหมอก็อยากจะช่วย ผลักดันสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้ดี แต่เท่าที่ท่านทำมาได้ขนาดนี้นะ ผมพบคนในประเทศนี้อายุเกิน50ที่รู้จักท่านมาเนี่ยนะ ไม่เคยเจอว่าพูดถึงคุณหมอไม่เคยเจอเลยว่าเฮ้ยคนนี้หมอนี้ใช้ไม่ได้ไม่เคยเจอมีแต่บอกโอ้คนนี้คนดีคนนี้คนดีหมอเป็นคนซื่อสัตย์แล้วก็เป็นคนดีแล้วเชื่อถือได้อันนี้ทำให้ผมเนี่ยชื่นใจเราเป็นเด็กก็ดีอยู่ผมอายุแค่53นะแต่พอฟังอย่างนี้เราก็ชื่นใจ มันปลื้มอยู่ข้างในอกในใจเลยเพราะว่า มันสบายใจเพราะว่าท่านได้การยกย่องจากคนจริงๆ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยไปถามคนโน้นคนนี้นะมันไม่มีนี่ ไม่เคยเจอมันเจอยากอ่ะเพราะว่า ก็พูดตรงไปตรงมาก็ไม่เจอมีแต่ว่าหมอคนนี้นะสุดยอดและดีจริงๆท่านทำมาตั้งแต่ รากอะไรต่างๆตั้งแต่เด็กมาเลยนะจนปัจจุบันนี้ท่านก็ไม่เคยหยุด แล้วก็คงจะฝากไว้สุดท้ายนี่แหละครับว่ามหาวิทยาลัยนครพนมที่ท่านไปเป็นนายกสภามหาวิทยาลัยเนี่ยก็คงจะเป็นแบบอย่างหนึ่ง ที่ทำให้คนจังหวัดนครพนมได้มีโอกาส ได้เชิดชูเกียรติเรื่องของมหาวิทยาลัยที่นครพนมที่คุณหมอทำอันนั้นก็คือหลักๆที่เป็นของรัฐบาล แต่ของเอกชน ของท่านเองหรือของ อะไรเนี่ยส่วนรวมเนี่ยแม้กระทั่งของมูลนิธิต่างๆเนี่ย ท่านไม่เคยหยุดและก็ทำให้ตลอดทันทีที่ท่านทำแล้วสบายใจและก็ทำแล้วให้เขามีประโยชน์ทุกๆด้านเนี่ยผมว่าคุณหมอนี่แหละที่จะเชิดชูและเป็นกำลังใจให้กับคนทำตามได้ขอบคุณมากนะครับ